วงเงินหายทำอย่างไรได้เงินไม่ครบผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่มีการยืนยันตัวตนได้รับแค่สามร้อยบาทแทนที่จะได้เก้าร้อยบาทแล้ววงเงินที่เหลืออีกหกร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่รับสิทธิ์อย่างไรล่าสุดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แต่ว่าได้เงินไม่ครบได้แค่สามร้อยบาทแล้ววงเงินที่เหลือทางกระทรวงการคลังจะจ่ายคืนย้อนหลังให้หรือไม่ในส่วนของการรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ในครั้งนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟใช้น้ำใช้ไฟฟรีพร้อมกันทั่วประเทศสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ใหม่เอาละค่ะวงเงินหายทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันทั่วประเทศเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะเป็นกันหรือไม่คะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่มีการยืนยันตัวตนในช่วงวันที่คนแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาในช่องนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของวงเงินหายผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์และมีการยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมในส่วนของการรับวงเงินนะคะกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งชัดก่อนหน้านี้ว่าจะจ่ายเงินคืนย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือนเมษายนซึ่งจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทแต่ปรากฏว่าวงเงินในส่วนของรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้แค่สามร้อยบาทเท่านั้นหลายคนก็ตกใจแล้วก็เป็นกังวลว่าวงเงินตรงนี้นะคะที่ได้รับสิทธิ์หายไปไหนเมื่อไหร่จะได้รับสิทธิ์และต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะวันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้สำหรับบัตรคนจนรอบใหม่ได้เงินไม่ครบจากเก้าร้อยเหลือสามร้อยจะได้คืนวันไหนกันค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการตรวจสอบผลการลงทะเบียนที่มีการยืนยันตัวตนผ่านทางเว็บไซต์นะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาปรากฏว่าหลายท่านได้รับวงเงินแค่สามร้อยบาทแทนที่จะได้เก้าร้อยบาทซึ่งกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดเรื่องนี้นะคะโดยศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการสอบถามข้อมูลไปได้รับข้อมูลว่าจะมีการจ่ายเงินคืนย้อนหลังอีกหกร้อยบาทสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่แต่ว่าได้แค่สามร้อยจะไปจ่ายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะที่ไปยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมได้รับวงเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าวงเงินรูดซื้อสินค้าแค่สามร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เพิ่มเติมอีกรวมจ่ายอยู่ที่เก้าร้อยบาทวงเงินไม่หายไปไหนกระทรวงการคลังจ่ายเงินคืนย้อนหลังให้แน่นอนค่ะส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอุทธรณ์นะคะคุณผู้ชมซึ่งจะมีการประกาศผลในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง พันสองร้อย บาทสำหรับเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนแล้วก็ของวันที่หนึ่งกรกฎาคมด้วย แต่ว่าท่านต้องมีข้อแม้ในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ ก็คือยืนยันตัวตนตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เท่านั้น ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินคืนย้อนหลังให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าท่านไหนนะคะที่ยืนยันตัวตนล่าช้าเลย ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินจากทางกระทรวงการคลังปกติเลย อยู่ที่ สามร้อย บาทนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ไขข้อข้องใจนะคะสำหรับเงินหายไปไหน พี่น้องประชาชนที่ได้รับแค่ สามร้อย บาท เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา กระทรวงการคลังจะไปจ่ายคืนย้อนหลังให้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ รวมจ่ายอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ประสบการณ์ดีๆ ออกไปให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ